พิธีประทานประกาศนียบัตรนักเรียนที่จบหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐานสนองกรุณาธิคุณ ปฏิบัติหน้าที่พิธีกร พิธีประทานประกาศนียบัตร
ที่จบหลักสูตรชั้นมัธยมศึกษาปีที่หก ซึ่งโรงเรียนยุพราชวิทยาลัย ได้รับพระกรุณาธิคุณ จากใต้ฝ่าพระบาทอย่างต่อเนื่อง เป็นประจำทุกปีการศึกษา นับเป็นพระกรุณาธิคุณ ล้นพ้นล้นกระหม่อมอย่างหาที่สุดมิได้
นายวรวัฒน์ธรรมวงศ์ครูหัวหน้าระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกเข้าเฝ้ากราบทูลรายงานการจัดพิธีประทานประกาศนียบัตร
เฝ้ารับประทานรางวัลเหรียญทองแดง และขอประทานพระวโรกาสเปิดทูลที่ปรึกษามัธยคม
สอง นางสาวนภากร กาไพศาล สาม นายสุกฤต
รางวัลเหรียญทองดังต่อไปนี้ รางวัลเหรียญทองผลการเรียนเฉลี่ย สี่จุดศูนย์ศูนย์ นายปิยวัฒน์อินตา นางสาวพิมพีวิบูลย์กิจ นางสาวสิริพัฒน์คำมง นายจิรายุทธทิติพันธกุลอินตา นางสาวพิมพีวิบูลย์กิจ นางสาวสิริพัฒน์คำมงนางเรือนก้อน นางสาวปณิตาหอมชื่น นางสาววิวันวิชิตสงคราม นางสาวสุภากรแมนเมธี นางสาวสุภาทิพย์ยันตรีสิงห์ นางสาว
นางสาวรมิตา ผู้ทอง นายปน
สาวโยสิตา ทองขาว นางชยุตรา ขาววงศ์ นางสาวปานิสา พิมพ์นุช
จะมีความจงรักภักดี และเทิดทูนสถาบันชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์
ซึ่งโรงเรียนยุพราชวิทยาลัยนั้นตลอดระยะเวลาก็ผ่านหลายหลายรุ่นหลายสมัยหลายยุค ทั้งหกปีที่พวกเราได้เรียนที่นี่บางคนอาจจะสามปี แต่ว่าสิ่งที่พวกเราได้รับการบ่มเพาะจากยุพราชวิทยาลัยนั้น ก็จะเป็นการสร้างความแข็งแกร่งให้กับพวกเรา